นักเรียนทำความเคารพ ส
ส
วัสดี
วัสดี
ครับคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรียนวิชาอะไร
วิทยาศาสตร์ครับ
วิทยาศาสตร์ อ่าเอาหนังสือมากันไหม
เอามา
เอามา
ครับ
อ่ะครั้งที่แล้วเราทำการทดลองเรื่องอะไรไปจำได้เปล่า
การดูดน้ำเลี้ยงน้ำของพืชครับ
การลำเลียงน้ำของพืช การดูดน้ำของพืชถูกไหม
ครับ
อ่ะแล้วครั้งที่แล้วเราเรียนอะไรนะที่มันดูดน้ำกับอะไรนะที่มันเป็นตัวลำเลียงน้ำ
ลำต้นเป็นตัวลำเลียงน้ำครับ
อ่าลำต้นเป็นตัวลำเลียงน้ำแล้วอะไรอีกนะ
รากเป็นตัวดูดน้ำ
รากเป็นตัวดูดน้ำ อันนี้คือหน้าที่ของมันใช่ไหม
ครับ
แล้วครั้งที่แล้วเนี่ย เราใช้น้ำอะไรในการทำ น้ำเป็นอะไร
น้ำแด งครับ
เออ น้ำแดงเป็นสีใช่ไหม มันเป็นสีผสมอาหารถูกปะ
ครับ
อ่ะ แล้วก็ลำเลียงขึ้นมาถูกปะลำเลียงขึ้นมาโดยใช้อะไรนะลำเลียง
ราก
เออ รากดูดน้ำเข้ามาใช่ไหม แล้วลำเลียงไปสู่อะไรนะ
ลำต้นครับ
สู่ลำต้นถูกไหม เออ เราจะเห็นว่ามันเป็นสีแดงถูกป่ะลำต้นครั้งที่แล้วจากภายนอก และทีนี้เราก็เอามันมาส่องกล้องจุลทรรศน์ถูกป่ะ เรามีตัดทั้งตามยาวและตามขวางเลยถูกไหมจำได้ไหมที่เราตัดตรงกลางลำต้น
จำได้ครับ
แล้วเราก็ตัดยาวๆจำได้ปะ
จำได้ครับ
จำได้ใช่ไหม แล้วเราส่องออกมาเราเห็นใช่ไหม เห็นมัดท่อลำเลียงน้ำปะ
ครับ
เออ เห็นใช่ไหมจำรูปได้ป่ะว่ารูปเป็นยังไง
จำได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณนะจะเปิดรูปให้ดูอีกทีนึงเผื่อรูปนี้คือรูปอะไรจำได้เปล่า ตามยาวหรือตามขวางจำได้ไหม
ตามความ
เออ ตามขวางใช่ไหม เราจะเห็นเป็นยังไง เห็นมัดท่อลำเลียงน้ำปะ
เป็นครับ
เออ แล้วคุณนัทบอกว่าท่อลำเลียงน้ำของพืชมีกี่มัดนะ
สี่ไม้
มันมีตั้งสี่มัดใช่ไหม อยู่กันเป็นกระจุกกระจุกเลยถูกปะ
ครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่ามัดท่อลำเลียงน้ำเป็นสีอะไรนะ
แด
เออสีแดง
ง
เพราะว่ามันลำเลียงน้ำสีอะไรขึ้นไปนะ
แด
สีแดงขึ้นไปถูกไหม
ง
เออ อันเนี้ยคือตามตามขวาง อ่ะ มาดูตามยาว เราเห็นอะไรในตามยาวบ้าง เห็นปะ
เห็นท่อครับ
ลักษณะของมันเป็นไง ลำเลียงขึ้นแบบตรงๆ ถูกปะ ไม่ได้เกาะกลุ่มอย่างครั้งที่แล้วแล้วถูกไหม
ครับ ครับ
อ่ะ ลำเลียงขึ้นไปเป็นสีอะไรนะ
แด
สีแดงเหมือนกันเพราะอะไรนะ
ง ฟ้าน้ำของเราเป็นสีแดง
เออ พอน้ำของเราเป็นสีแดงมันก็ถูกลำเลียงดูดขึ้นไปเป็นสีแดงเหมือนกัน อันนี้คือราก อ่ะ แล้ววันนี้วันนี้เราจะมาเรียนส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งของพืชที่สำคัญที่สุดของพืชอีกเหมือนกัน เรารู้ไหมว่าคืออะไร
ใบ
เราคิดว่าคืออะไร มีใบ อ่าใบ คิดว่ามีอะไรอีกไหม
ดอก
ดอกอ่ะ มีใครคิดว่าอะไรอีกเกสร
เกสร ผล
ผล อ่ะ วันนี้คุณนัทจะเฉลย คุณนัทจะสอนเรื่องใบ
ใบ
เออ
นี่
ใบ ใบพืชของเรารู้จักใบพืชใช่ไหมใครไม่รู้จักใบพืชบ้างไหม
รู้จักครับ ใบพืชไว้สร้างคลอโรฟิลล์ครับ
มีใครไม่รู้จักใบพืชไหม เออ ใบพืชไว้สร้างคลอโรฟิลล์อุ้ยทำไมรู้ก่อนสอนล่ะ เอาใบพืชมีมีทำอะไรได้อีกนะ ใบพืชทำอะไรได้อีกนะ
ให้ให้ร่มเงาให้ร่มเงา
ให้ร่มเงาทำอะไรได้อีก คิดว่าทำอะไรได้อีก
ทำเป็นปุ๋ย
เออ ทำเป็นปุ๋ยก็ได้อะทำอะไรได้อีก ประโยชน์จากใบพืชมีอะไรอีกนะจำได้ไหม
ไฟ
เออทำเป็นยาสมุนไพรอ่าใบพืชบางชนิดสามารถกินได้แล้วมีอะไรอีกไหม จำได้ปะ
นำไปรักษาโรค
รู้ไหม อ่ารักษาโรคเขาเอาใบพืชไปสร้างบ้านได้ปะ
ได้
เออ
แฝก
เออรู้จักต้นอะไรนะหญ้าแฝกเออหญ้าแฝกก็มาจากใบพืชถูกไหม
ยาแฝกแฝก ตามตามคลองอ่ะ
เขาก็เอามันไปสร้างเป็นหลังคามุงหลังคาได้ถูกปะ
เหมือนเราเห็ดอะครู
เออ อันนี้คือประโยชน์จากใบพืชมันมีเยอะแยะมากมายเลยถูกไหมคะแต่เรารู้ไหมคะว่าใบพืชเนี่ยมันสร้างประโยชน์กับตัวมันเองยังไงบ้าง
หายใจ
กับตัวพืชเองอ่ะหายใจได้
ลำเลียงน้ำลำเลียงน้ำ
อ่ะมีคลอโรฟิลล์ลำเลียงน้ำได้ไหมอ่ะลำเลียงน้ำปล่อยไอน้ำคือการคายน้ำถูกไหม
ปล่อยไอ้น้ำครับปล่อยไอ้น้ำ ป้องกันตัวเองได้
อ่ะป้องกันตัวเองได้ยังไงเอ่ย
เพราะมันมีขน
อ่ามันมีขนมันมีขนป้องกันตัวเองมันมีหนามปะ
มีครับ
เออมันมีหนามใช่ไหม รู้จักเปล่าต้นกระบองเพชรหรือบอระเพ็ดเออกระบองเพชร
รู้จักครับแต่ว่ามันก็มีบางครั้งมัน
รู้จักค่ะ
เออ
มันกอง พวกอะไรอะไรพวกนั้นแล้วมันก็คายออกมาพออากาศแล้วก็คายออกมา
เออ อ่ะมันเรียกว่าการคายน้ำนั่นแหละค่ะการหายใจกับการคายน้ำเนาะอ่ะซึ่งวันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องเกี่ยวกับใบพืชนะคะในหนังสือหน้าที่ เออคุณนัทขอดูกัน ในหนังสือหน้าที่แปดสิบห้าค่ะเอาเปิดหนังสือหน้าที่แปดสิบห้าเลยใครไม่มีหนังสือดูกับเพื่อน มันเป็นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง เรื่องใบพืชทำหน้าที่อะไร อ่ะใบพืชทำหน้าที่อะไรวันนี้เราจะมารู้กันเนาะเขาบอกว่าทำเป็นคิดเป็นก็คือจุดประสงค์ของการทำการทดลองนี้ทุกครั้งที่เราทำการทดลองเราต้องบอกจุดประสงค์กันถูกไหมคะ เขาบอกว่าจุดประสงค์ของการทำการทดลองนี้ก็คือทำกิจกรรมนี้เพื่อสังเกตลักษณะของใบและบรรยายหน้าที่ของใบอ่ะเราจะบรรยายหน้าที่ของใบได้ไหมเนี่ยสังเกตลักษณะได้หรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้คุณนัทก็ให้พวกเราไปช่วยกันเก็บใบพืชมาทั้งหมดกี่ชนิดนะคนไปช่วยเก็บจำได้เปล่าให้เก็บมากี่ชนิด
สองชนิด
กี่ชนิด
สองสามชนิด
สอง
สามชนิดใช่ไหมเมื่อกี้มีใครช่วยคุณนัทเก็บนะ
ผมครับ
มีเปามีอ้ำมีกระแตใช่ไหมคะ
แล้วแต่เขาเก็บอะไรเหรอครับ
อ่ะ กระแตเก็บใบเข็มค่ะวันนี้คุณนัทมีต้นหญ้ารู้จักหญ้าใช่ไหมคะ
รู้จักฮะ
มีใบหญ้ามาให้พวกเราดู
แล้วก็มีใบลองตัวนี้นะครับ
แล้วก็ มีใบอะไรนะ
โกสน
เขาเรียกว่าชาดัดค่ะ
ชา
เออเขาเรียกว่าชาดัดอันเนี้ยคือใบชาดัด แล้วเราก็มีใบอีกใบหนึ่งที่อยู่หน้าห้องวิทยาศาสตร์ของเรา
ใบ ใบกระบองเฮ้ใบต้นเข็ม
เออ ใบอะไร ใบต้นเข็มอ่ะวันนี้คุณนัทมีทั้งหมดสามใบนี้เดี๋ยวคุณนัทจะแจกใบงานให้เราคุณนัทมีใบงานของเราทำการทดลองคุณนัทมีใบงานทุกครั้ง นี่ใบงานของคุณนัท ซึ่งเดี๋ยวให้พวกเราเขียนชื่อชั้นเลขที่นามสกุลเหมือนทุกครั้งที่เราทำแล้วก็เขียนสิ่งที่ทำเป็นคิดเป็นลงไปสิ่งที่ต้องใช้เขียนลงไปนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต้องใช้เดี๋ยวคุณนัทจะบอกอีกทีว่าเราต้องใช้อะไรบ้างแล้วก็มันจะมีการบันทึกผลการสังเกตลักษณะของใบแต่ละชนิด ก็คืออย่างเช่นถ้าเป็น ใบต้นหญ้า ให้เราวาดภาพต้นหญ้าวาดภาพเป็นไหม วาดภาพต้นหญ้าเป็นไหม วาดได้ไหมเนี่ยต้นหญ้า
เป็นครับเป็นครับ
เออ ต้องวาดได้ถูกว่าวาดภาพต้นหญ้าง่ายๆเอง อ่ะ วาดภาพใบชาดัดลงไป แล้วก็วาดภาพใบเข็มลงไปทั้งสามอันนี้ ใส่ลงในช่องหนึ่ง สอง สาม เราก็เขียนช่องที่หนึ่งคือต้นหญ้า ช่องที่สองคือชาดัด ช่องที่สามคือต้นอะไรนะ ต้นเข็มลงไปแค่นี้ วาดภาพ โอเคไหมคะ เดี๋ยวคุณนัทจะแจกให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำผลการทดลองอีกที อุปกรณ์ที่เราต้องใช้เดี๋ยวคุณนัทจะเขียนให้พวกเราดูอีกทีหนึ่งบนกระดาน เดี๋ยวพวกเราลอกตามคุณนัทบนกระดานเนาะเพราะว่าคุณนัทตัดบางชนิดที่ว่าคุณนัทไม่ได้ใช้ทำการทดลองออกไป
นี่ไงครู
บางอันคุณนัทก็ใช้ บางอันคุณนัทก็ไม่ได้ใช้ อ่ะ เราเขียน ตอนนี้เราเขียนทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไรลงไปก่อนเลยค่ะ ทำเป็นคิดเป็น เดี๋ยวคุณนัทจะเดินแจกใบพืชให้เราดูเนาะ เรามีทั้งหมดสี่โต๊ะ เดี๋ยวคุณนัทจะแจกใบพืชให้เราดูทั้งสี่โต๊ะ แล้วก็วาดใบพืชที่คุณนัทบอกนะคะ วาดรูปลงในช่องต่างๆนะ อ่ะ เสร็จกันหมดแล้วใช่ไหม
แก่มาแล้วมีแตงโม
มาเราจะทำการทดลองกัน
แกพวก
ทีนี้ให้พวกเรา
เรื่องน้ำมีคน
หาอะไรทับใบงานของเราก่อนเลยค่ะ
นี่
เดี๋ยวเราจะมุฟไปที่โต๊ะทำการทดลองกัน
ครับไปแล้วครับ
อ่ะทับใบงานไว้ ทับใบงานไว้ อ่ะ ทีนี้
ผมทำไปแล้วครับ
นั่งไว้ที่ที่ก่อน คุณนัทจะมา บอกอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำการทดลองกัน
หนึ่งจานหลุมสองไฟแช็ก
อันที่หนึ่งอ่ะ ทุกคนทุกคนหันมาทางคุณนัทค่ะ หันมา หันหน้ามาทางนี้ ตัวยังไม่ต้องขยับ หันหน้ามาอย่างเดียว อ่ะ
อีทำที
หันหน้ามา เราคิดว่าอันนี้เขาคืออะไร
จานเพาะเชื้อจานหลุมจานหลุม
คิดว่าคืออะไร เออ มันเรียกว่าจานหลุมเพราะอะไรลักษณะมันเป็นหลุมๆเห็นปะ
มันก็เป็นจาน
มีทั้งหมดสี่หลุม อันนี้เขาเรียกว่าจานหลุม อันที่สองคืออะไร ไฟแช็ก รู้จักไฟแช็กไหม
รู้จัก
น่าจะรู้จักนะ อันที่สองคือไฟแช็ก
รู้จักครับเอาไว้ติดแก๊ส
อันที่สามคือแป้งมัน
เอาเอาไว้ติดแก๊ส
คุณนัทเอาแป้งมันมาเทใส่ในนี้ก็แล้วตรงนี้
มันนี่
อ่ะ อันนี้คือแป้งมัน เห็นนะ เห็นทุกคน เห็นนะคะ อันนี้คือแป้งมัน
อันนี้แป้งมีแป้งฝุ่น
อันนี้คืออะไร
แป้งฝุ่นแป้งฝุ่น
แป้งฝุ่น แป้งฝุ่นทาหน้าเลย แป้งฝุ่นแบบที่เราทาหน้าทาตัว อ่ะ อันนี้แป้งฝุ่น
ครูอันนี้เอซานอนป่ะครับ
มีกลิ่นหอมด้วย อ่ะแล้วก็มีอะไรอีก มีหลอดหยด รู้จักหลอดหยดไหม
รู้จักครับ
อ่ะ อันนี้คือหลอดหยด รู้จักหลอดหยดไหมคะ
สาร
เขาเรียกว่าหลอดหยดสารเนาะ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้คืออะไร
สารหลอดแก้วคนสามครับ
อ่ะ ยังไม่ถูก
เฮ้ยไม่ใช่ครูแท่งแก้วคนสาร
เขาเรียกว่าอะไรเออ แท่งแก้วคนสาร อันนี้คือแท่งแก้วคนสารค่ะอันนี้แท่งแก้วคนสาร
ไม่บอกหรอก
เออ แล้วก็
หลอดแก้ว
อันนี้ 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 อันนี้ก่อน
เบเกอร์ใหญ่ดู
เออ อันนี้เขาเรียกว่าบีกเกอร์ รู้จักบีกเกอร์กันใช่ไหม
เบเกอร์เหรอที่เป็นเรื่อง
บีกเกอร์ค่ะ ไม่ใช่เบเกอร์ อันนั้นเบเกอร์คือรองเท้า อันนี้คือบีกเกอร์
อ๋อเบเกอร์ผมใส่มาโรงเรียนทุกวันเลย
บีกเกอร์ไว้ใส่สารที่เราจะทำการทดลองเนาะ อันนี้คุณนัทใส่น้ำไว้
ไอตัวด้วย
แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้คือจาน จานปกติที่ เราใช้เลย อันนี้คืออะไร
ตะเกียงแอลกอฮอล์ตะเกียง
อ่ะ ชุดตะเกียงแอลกอฮอล์เป็นยังไงก็จะมีตะเกียงแอลกอฮอล์กับอันนี้เขาเรียกว่าที่กั้นลม
ตะเกียงแอลกอฮอล์
ที่กั้นลมก็คือกันไม่ให้ลมมันเข้า
เอาแกง
เวลาลมมันพัดปกติพัดไฟไฟมันจะดับถูกปะอันนี้เขาก็ต้องมีที่กั้นลมไว้เพื่อไม่ให้ไฟมันดับ
แล้วมันไม่เข้าข้างหน้าหรอ
อ่ะ ไม่เข้าค่ะ เออ มันกั้นไว้ไม่ให้ลมมันเข้ามาได้ แล้วก็มีอันนี้คือเขาเรียกว่าตะแกรงลวด
ไม่
เอาไว้สำหรับทำอะไร วาง
ย่างก่อน
เออ ถ้ามันไม่ได้วาง ถ้ามันไม่มีตะแกรงลวด สิ่งที่เราจะใช้ในการวางข้างบนมันก็ตกลงไปข้างล่างถูกปะเราก็ต้องมีอันนี้เป็นตัวกั้นไว้อย่างเงี้ย เออ แล้วมีอะไรอีก สิ่งที่สำคัญวันนี้คือ
เอ ทานอลเอทานอล
อันนี้
เบตาดีนเอทานอล
เขาเรียกว่าอะไร ให้ถ่าย
เบตาดีนสารละลายไอโอดีน
ไม่มีเบตาดีนค่ะวันนี้
สารละลายไอโอดีน
วันนี้มีสารละลายไอโอดีน อ่ะ อันนี้คือสารละลายไอโอดีนของเรา ที่เราจะใช้ในการทดลองวันนี้คือสารละลายไอโอดีน
รู้จักเบตาดีนเหรอ
และก็ ครูมีเอทานอล รู้จักเอทานอลไหม
ไม่รู้จักค่ะไม่รู้จัก
เอทานอล คือแอลกอฮอล์ค่ะ รู้จักแอลกอฮอล์ไหม
อ๋อรู้จักครับ
อ่ะ อันนี้คือเอทานอล คือแอลกอฮอล์ชนิดที่กินได้
เหล้าไหมครู
เออ ผสมอยู่ในเหล้าอย่างเงี้ย มันเป็นเอทานอล คือมันกินได้ แต่ว่าแอลกอฮอล์จะมีสองแบบก็คือเป็นแบบเอทานอลกับเมทานอล ถ้าเมทานอลเราจะกินไม่ได้ ใช้ไว้จุดไฟอย่างเดียว จะอยู่ในนี้ อยู่ในตะเกียงแอลกอฮอล์ คือเมทานอลไว้สำหรับจุดไฟ
เขาไม่ได้
เออ แต่ว่าถ้าอยู่ในหลอดทดลองของเรานี้ วันนี้เราใช้เอทานอลนะ เป็นแอลกอฮอล์ที่ชื่อว่าเอทานอล มันกินได้แต่เราไม่ควรกินถูกไหม
แต่ถ้าเท
อ่ะ อันนี้เป็นแบบเข้มข้นเยอะมากนะคะ อ่ะ วันนี้อุปกรณ์เรามีเท่านี้ ทีนี้เราจะเริ่มทำการทดลองกันเลยอ๋อ
อันนี้หลอดหลอดตวง
อันนี้เขาเรียกว่าหลอดอะไร
หลอดหลอดตวงอ้า
หลอดอะไร หลอดอะไรนะ
หลอดทดลอง
เออ หลอดทดลอง เขาเรียกว่าหลอดทดลอง หลอดทดลอง อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวคุณนัทจะให้เราขอตัวแทนเนาะ เอาแอลกอฮอล์ค่ะ
ครูครับอันนี้อะไรครูครับอันนี้อะไร
มี อันนี้เขาเรียกว่าเป็นช้อนตักสารค่ะ คุณนัทลืมเขียนให้น้องอีกอันนึง ช้อนตักสาร เดี๋ยวไว้พวกเราไปเขียนเพิ่ม เดี๋ยวคุณนัทไปเขียนเพิ่มให้ แล้วพวกเราเขียนเพิ่มเนาะ อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าช้อนตักสาร ไว้ทำอะไร ชื่อมันบอกอยู่แล้วเออ
เอาไปตักสาร
มันก็เอาไว้ตักสารถูกไหม ซึ่งช้อนตักสารเนี่ยจะมีเบอร์เขียนบอกด้วยว่ามันเป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองบนช้อนตักสารนี้ อันนี้เป็นเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งนี่เบอร์อันนี้เบอร์
เบอร์หนึ่ง นี่เบอร์อะไร
เบอร์สองก็ถูก
อ่ะ อันนี้ก็เบอร์หนึ่ง แล้วก็จะมีอีกเบอร์หนึ่งคือเบอร์สอง ช้อนตักสารจะมีอยู่สองเบอร์ ก็คือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะคะ นี้
นี่คือเบอร์สองมาครู
อ่ะ อ่ะ พี่อ้ำหามาดูซิว่าใช่เบอร์สองไหม มีเบอร์สองป่ะอ่ะนั่นน่ะ
อันนี้เบอร์หนึ่ง อันนี้ก็เบอร์หนึ่งเบอร์สองครับ
อ่ะ เอาเบอร์สองให้กันดู ลักษณะของเบอร์สองเออ
ยาวกว่าครู
มันเป็นยังไงให้ดูซิเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
ยาวแล้วก็ใหญ่อะไรนะคะจำไม่ได้
ช้อนตักสารครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเขียนเนาะมาดูก่อนมาดูก่อนเออช้อนตักสารเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งลักษณะแตกต่างกันชัดเลยเห็นไหม
ไม่ไม่เบอร์สองมันจะยาวมันจะที่หนึ่งครู มันจะยาวใหญ่กว่าแล้วใหญ่
เออ มันจะยาวกว่าแล้วก็ใหญ่กว่า เอ๊ะ อะไรยาวอะไรใหญ่ เอ๊ะ
นี่ครูอยากกินเลย
เอ๊ะอะไรพวกเราอยากคิดลึก คุณนัทหมายถึงช้อนตักสาร
ไม้โอ้ไม้
อ๋อไม้ไม้อ่ะคุณนัทหมายถึงช้อนตักสารเนาะเบอร์สองมันจะทั้งยาวทั้งใหญ่เลยอันนี้ อ่ะ
มันอยู่อันนี้ก็แท่งยาวแท่งใหญ่ครู
ต่อ ทีนี้คุณนัทจะให้พวกเราเอาช้อนตักสารเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งอยู่ไหนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอ่ะ ตัก เราไม่ต้องตักเยอะ อ่ะ คุณนัทจะทำตัวอย่างให้ดู
นี่ครับครูเบอร์หนึ่งได้แล้วครู
ขอตัวอย่าง ขอตัวแทนแค่สองคนเนาะเพื่อนจะได้เห็น
ครูขา
อ่ะ ขอเป็นสองคนนี้แล้วกันอยู่ใกล้ อ่ะ เดี๋ยวให้หนูหยด เดี๋ยวให้หนูหยด อ่ะ กุ๊กกิ๊กเอาแป้งมัน ส่วนหนูเอาแป้งฝุ่น หนูตักมาแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วเอามาใส่หลุมไว้หน่อยนึง
ถ้าทำไม่เป็น
เออ อย่างเงี้ยทั้งหมดสี่หลุมเลยค่ะ
ใส่รวมกันเป็นหนึ่ง
เอาแค่ประมาณเนี้ยใส่รวมกันทั้งหมดสี่หลุมเลย
โอเค
อ่ะ
ตักใส่เลย
ใช่ค่ะตักใส่แต่ละหลุมเลย
ใส่
ตักไป
ไม่ดี
อ่ะ
ครูผมอยากหยด
ใส่ทั้งสี่หลุม ทีนี้เดี๋ยวให้พวกเราช่วยกันหยด เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ บีบเป็นไหมเวลาบีบ
ก็บีบแบบนี้
บีบซะเต็มหลอดแล้ว อ่ะ ทีนี้อันนี้คือแป้งเลยนะ
แป้งฝุ่น
แป้งฝุ่น อันนี้คือแป้งอะไร
แป้งมัน
แป้งมัน
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิใช้สารละลายไอโอดีนทดสอบลงไปดูซิว่ามันจะเกิดเป็นอะไรขึ้น อ่ะ พี่อ้ำหยดลงไปหนึ่งหลุม
หนึ่งหยดเลยแล้วเท่าไหร่ครับ
ค่ะหนึ่งหยดลงไปตรงแป้งเลย
อู้เปลี่ยนสีเลยครู
อ่ะ
เปลี่ยนสีเลยครู
เห็นอะไรไหม
เปลี่ยนสีครับ
อ่ะ
ไม่เปลี่ยนสีครู
หยดเอาให้ชัดขึ้น
เป็นสีดำอะครู
เป็นสีอะไร
สีดำ
อ่ะ บีมลองหยดอันนี้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ เห็นชัดไหมว่ามันเป็นสีอะไร เราอาจจะคนคนคนให้ดูว่าสีอะไร
ดำ
สีดำ
สีอะไร
สีดำ
สีดำ
อ่ะ ลองหยดให้ครบสิ
กูจะกินเหรอ
ไม่กินค่ะ อ่ะ หยดอันนี้ด้วยหนึ่งหยดอ๋ออันนี้ด้วย อ่ะหนึ่งหยด อ่ะ
เหมือนกันไม่เหมือนเลยครู
อ่ะ
กูจะพูด
เป็นสีอะไร
ดำ
ดำเพราะว่าอันนี้สีแดงป่ะครู
สีดำ อ่ะ
อืมอันนี้
อันนี้สีน้ำเงินมั้ง
อันนี้เป็นสีดำ
ขอว่าสี
สีดำจริงหรือเปล่าดูดีๆว่ามันคือสีดำจริงหรือเปล่า
ว่าสีฟ้า
สีม่วง
เออ มันคือสีอะไร ดูดีๆก่อนมันคือสีอะไร
ม่วงเข้มสีม่วง
สีอะไร อ่ะ ดูซิบีม
พี่เลย
บีมดูซิสีอะไร
คนเลย
สีอะไร
สีน้ำเงิน
สีม่วง
เออ
ม่วงดำครับ
เออ มันคือสีม่วง สีม่วงเนี่ยมันเป็นสีม่วงเห็นปะ
อันนี้น่าจะเป็นสีแดง
พอปาดออกแล้วเนี่ยเห็นเป็นสีม่วงเลยไหม
ครูอันนี้เหมือนเขาที่เขาเอาไปทำสีอะครู
อ่ะเป็นสีม่วง อ่ะ
กลิ่นมันเหม็นเหมือนกันนะ
อ่ะหยดใส่อันนี้ดูสิ สีมันจะเป็นสีอะไร
อุ้ย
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 ก้อน
เป็นก้อน
ลองดูสิ
อยู่ในนี้แล้วมันเป็นก้อน
เฮ้ย เปลี่ยนสีไหม
เปลี่ยนค่ะมันเป็นสีแดงครับ
สีแดงครับแดง
เป็นสีแดงแล้วไอ้อันนี้เป็นสีอะไรอ่ะ มันก็ออกสีแดงเหมือนกันปะ
ค่ะแต่ว่ามันจะแดงแบบ
เออ เห็นปะแต่อันนี้มันจับตัวเป็นก้อนถูกปะ
คุณลองคนหน่อยครับเหมือนตุ่มๆ
อ่ะคุณลองคนไหนครับ
จับคนมันก็ไม่
คนมันก็
อ่ะ เป็นยังไง
มันเหมือนเราใส่แป้ง
แป้งฝุ่นมันจะจับตัวกันครู
เออ มันเปลี่ยนอะไรไหม
แป้งฝุ่นน่ะ
ตัวกันเป็นก้อนเลย
แป้งฝุ่นเอาไว้กันเหงื่อครู
อ่ะไว้กันเหงื่ออ่ะ
ไปไว้กัน
ลองหยด หยดใส่ช่องอื่นซิเป็นเหมือนกันไหม
แป้งฝุ่นไว้กันน้ำเล็กน้อยครูไม่หก
อ่ะ
หยดหยดให้หมดเลยอ่ะ
หยดใส่ช่องอื่นซิ อ่ะ
หยดให้หมดเลย
อ่ะ อันนี้ก็เป็นจุดสีแดงเลยเห็นปะอ่ะ
ไป เฮ้ยมันเหมือนอะไรสักอย่าง
หยดอีกซิ
เก๋
หยดอีกซิ หยดอีกซิ
เหมือนเจลลี่อ่ะหยดให้หมดเลยอ่ะ
อ่ะ
เอา
อ่ะ
ลงแล้ว
อ่ะ เอาอันอื่นบ้าง เอาอันอื่นบ้าง อันนั้นพอแล้ว เอาอันอื่นบ้าง
ครูวันมากเลย
มันเหมือนก้อนโมจิมันก็เหมือนกันนะครู
อ่ะ อันนี้คนค่ะ เดี๋ยวมันผสมกัน
มันก็เหมือนกันนะคะครู
อ่ะ มันเหมือนกันเลยถูกไหมเห็นความแตกต่างของสองอย่างปะ
ครับ
เห็นความแตกต่างของแป้งมันกับแป้งฝุ่นที่เราใช้ทาหน้าเปล่า เห็นไหม ถ้าเป็นแป้งมันเป็นยังไง
มันจะไม่เกาะตัวกัน
สีออกมาเป็นยังไง
ขอคนหน่อยนี่
ไม่เกาะตัว แล้วสีที่ออกมาเป็นสีอะไร
สีม่วง
เออ สีม่วงใช่ไหม แล้วถ้าเป็นแป้งฝุ่นน่ะ
มันจะเป็นสีเดิมแต่ว่ามันจะเกาะตัวกัน
เออ มันเกาะตัวกันใช่ปะอ่ะ ตรงนี้จำไว้ก่อนนะ จำผลการทดลองเราอันนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวคุณนัทจะมาเฉลยว่าทำไมเราถึงใส่แป้งมัน
ไอ้บีเดี๋ยวมันทัก
ทำไมเราถึงแป้งมันพอหยดไอโอดีนใส่แป้งมันแล้วถึงเปลี่ยนสี แล้วทำไมหยดใส่แป้งฝุ่นแล้วมันไม่เปลี่ยนสี
แป้งฝุ่นเป็นแป้งที่กันน้ำครู
อ่ะ เดี๋ยวคุณนัทจะมาเฉ ลยค่ะ ว่าทำไม
มันโดนน้ำแล้วมันจะไม่ละลาย
อ่ะทีนี้ในการทดลองนี้เราจำผลไว้นะ สรุปแล้วแป้งมันเปลี่ยนสีไหม
เปีย
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนสีเป็นสีอะไร
สี
ม่วง
สีม่วงครับ
เออ สีม่วงเข้ม แล้วถ้าเป็นแป้งฝุ่นเปลี่ยนสีไหม
ไม่
ไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะอ่ะจำการทดลองนี้ไว้นะคะ
แต่เขาเล่นแต่เขาเล่นแล้ว
อ่ะเราเอานี้มุกมาไว้ข้างๆก่อน ทีนี้การทดลองต่อไปของเรา อีกหนึ่งการทดลองของเราเอง
ต้มน้ำเหรอครู
ใช่ค่ะ วันนี้เราต้องต้มน้ำ เพราะฉะนั้นคุณนัทบอกก่อนว่า
ไม่เกลือไม่แล้วครู
การทดลองวันนี้เราต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอะไร อันนี้เป็นตะเกียงแอลกอฮอล์ถูกไหม ถ้าเมื่อไหร่มันล้มขึ้นมา มันไหม้ห้องวิทย์เราได้เลยนะ
ระเบิด
เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะคะ
เอาผ้าเปียกมา
อ่ะ
วางไว้ตรงกลางเลยค่ะ
ทีนี้ วิธีการตั้งอย่างนี้ถูกป่ะ
ไม่ถูก
ไม่ครู
ไม่ถูกใช่ไหมต้องตั้งข้างล่างถูกป่ะ
ตั้งข้างล่าง
อ่ะ
แล้วบีเกอร์ตั้งข้างบน
อ่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณนัทให้เมื่อเช้า เมื่อเช้าคุณนัทให้กระแตเอาไปใส่น้ำมาแล้ว
ครูของขอจูด
นี่
ขอจูด
ทีนี้วิธีการทดลองของเรา เราจะทำการทดลองอย่างนี้ค่ะ อ่ะ ใบพืช ใบพืชทั้งสามชนิดมาให้คุณนัทที กลุ่มไหนก็ได้เอาใบพืชทั้งสามชนิดมาให้คุณนัทเลย อ่ะ ต้น อันนี้คือต้นอะไร
ปิดพัด
ยา
เฮ้ย
ต้นหญ้าใช่ไหม
ปิดพัดลมปิดพัดลมหน่อย
เอามาสองกลุ่มเลยค่ะ เอามาสองกลุ่มเลย จุดไฟเราก็ต้องปิดพัดลมถูกไหม เราจะอยู่ในความร้อน
นู่น
อ่ะ อันนู้นไม่เป็นไรหรอก อันนู้นมานิดหน่อย อ่ะ พี่อ้ำอย่าเล่นค่ะ อย่าเล่นใบเนาะ อย่าเพิ่ง อ่ะ อันนี้คือใบของต้นอะไรนะ
นี่แก๊ส วางไว้อย่า
ยา
ต้นหญ้า
เล่น
ยา
อ่ะ โมจิไปเอาต้นหญ้าต้นหนูมาอีก
ครับน่าจะเอาแข็งแน่เลย
อ่ะ ต้นหญ้า เดี๋ยวเราจะยัดต้นหญ้าใส่ในหลอดทดลองกันทั้งสองหลอดเลย แล้วก็อันนี้มีใบอะไรนะ ใบเข็มแล้วถูกไหม
ครับ
มีใบเข็มแล้ว แล้วใบชาดัดคุณนัทล่ะ
อาใช่เหรอ
ชาดัดหายไปไหนหมด ชาดัดหายไปไหนหมด เดี๋ยว กลุ่มไหนมีชาดัดขอชาดัดหน่อยสองใบ หนึ่งใบแล้วมีอีกไหม
นี่มันของเราอ่ะ
อ่ะ ชาดัดเร็ว เอาชาดัดมา อ่ะ ทีนี้วิธีการที่เราจะทำการทดลอง อ่ะ เรามีใบชาดัดมีทั้งสามใบแล้ว เราทำอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือแอลกอฮอล์ข้างในเราจะมาสกัดลงไป ดูซิว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น ใส่ใบชาดัดลงไปหนึ่งใบ
เฮ้ย
อ่ะ เดี๋ยว อันนี้เหมือนกัน อ่ะ ใครสักคนหนึ่งถือ ใส่ใบชาดัดลงไปหนึ่งใบ ใบเดียวพอนะ
เฮ้ย
อ่ะ เดี๋ยวมันยังไม่ลง เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยกดลงค่ะ เดี๋ยวค่อยกดลง เดี๋ยวค่อยเอาแท่งแก้วคนสารมากดลง ใส่ใบเข็มลงไปหนึ่งใบ
อันนี้ใส่ด้วย
ค่ะ ใส่ด้วยกัน แล้วก็ใส่ใบหญ้าลงไปแค่เพียงใบเดียว ไม่เอาทั้งต้น ไม่เอาทั้งต้น
วิ
ไม่เอาทั้งต้น เอาแค่ใบเดียว เออ ใบหญ้าใบหนึ่งดึงมา อ่ะ
โอ้
เข้าไหม
อันนี้จะเอาเข้า
อ่ะ เอาให้เข้า อันนู้นเข้ายัง
นี่มันทั้งต้นแล้ว
ของหนูเข้ายัง
นี่มันทั้งต้น
ไปแล้วค่ะ
อ่ะ ใบหญ้าเข้ามา อ่ะ พอแล้ว อันนี้พอแล้ว อันนี้เข้าแล้ว อ่ะ ของอันนู้นน่ะ
แล้วมันจะกดออกไป
ทีนี้โมจิคะ คุณนัทฝากหนูไปหยิบแท่งแก้วคนสารในตะกร้านู้นมาหนึ่งอัน
มีโอ้ยมีหนึ่งอันอยู่อ่ะเดี๋ยวทำตกแตก
อ่ะ มีไหม หยิบมาเลย
ไม่ใช่
หนึ่งอัน
มาเนี่ย
อ่ะมา
เดี๋ยวไม่เห็นอยู่หลัง
ทีนี้ให้เรากดใบพืชให้มันอยู่ในน้ำ
กดแล้วค่ะกดเรียบร้อยแล้ว
กดมันลงไปอ่ะ ทำไมกดเรียบร้อยแล้วล่ะ
กดไปก่อนครูแล้ว
กดไปก่อนค แล้วอ่ะ อันนี้เอามันดันลงไปดันลงไปให้หมดให้มันอยู่ใต้น้ำเอออ๋อ อันนี้ใช้ต้นหญ้าในการกด อ่ะฉลาด อ่ะดัน หมดยัง เสร็จยัง หมดยัง
มันไหม้มากเลย
อ่ะทีนี้
อืมโคตรเหม็นเลยครู
เราเอา มันเหม็นมันคือแอลกอฮอล์ค่ะมันคือแอลกอฮอล์ใส่ลงไปเลยไม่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 เทไม่เท
แรง
เออ ตั้งอย่างนี้ใส่ลงไปเพราะว่าอะไร ถ้าอันนี้มันคือแอลกอฮอล์ ถ้าเอาไปโดนไฟโดนตรง มันจะเป็นไง
ระเบิดตูม
เออ มันอาจจะระเบิดก็ได้ถูกไหมคะ หรือมันอาจจะลุกติดไฟข้างในนี้ได้ เราก็ต้องใช้น้ำมาเป็นตัวตัวกลางที่จะไม่ให้มันสามารถ
ครูครับจุดเลย
ลุกไฟติดได้ เออยังอ่ะแป๊บนึง
ครูอยากครูต้องดูปืนมากเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณนัทจะจุดตะเกียงแอลกอฮอล์อ่ะพี่อ้ำใช้ไฟจุดเป็นไหมไฟแช็กระวังนะคะ อ่ะ จุดไป อ่ะ อันนี้เลื่อนมาเก็บ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเราต้องรอ
ไม่ดูวิญญาณ
ไม่ถึงมาก
ต้องรอเนาะ การทดลองนี้ต้องใช้เวลา เริ่มเกิดไอเห็นไหม มีไอขึ้นเพราะว่าอะไรน้ำโดนความร้อนเกิดการระเหย
เย้
ขึ้นมาเป็นไอ ทีนี้คุณนัทจะตักใบพืชที่มันแช่อยู่ขึ้นมา
ครูน้ำใบเตย
อ่ะ
อยากกิน กินดิ เกรงใจ
นี่คือน้ำคลอโรฟิลล์ครูครับกินได้ไหมครับ
อ่ะ
อยากกินอ่ะ
ครูครับอันนี้คือแอลกอฮอล์ที่กินได้ใช่ไหมครับ
แอลกอฮอล์กินได้แต่กินไม่ได้ครับ
อ้าวแล้วมันคืออะไรแอลกอฮอล์ที่กินได้แต่กินไม่ได้
มันเป็นแอลกอฮอล์ทดลองค่ะมันกินได้ อ่ะนี่ของกลุ่มที่หนึ่ง
แล้วครูบอกกินได้
สี
มันมีแอลแอลกอฮอล์ที่
สีน้ำเป็นสีอะไร
เขียว
กินได้แต่กินไม่ได้
สีเขียวสีน้ำเป็นสีเขียวโหดูแช่ลงไปในน้ำสีสวยเนาะ
ครูครับเทให้ดูหน่อยครับ
อืมตอนนี้เป็นแอลกอฮอล์ของแท้
อ่ะ อันนี้อันนี้ไม่เยอะเท่าอันเมื่อกี้เลยเห็นปะ
โอ้กลิ่นแอลกอฮอล์จะทนไม่ไหวแล้วค่ะ
ครูบอกว่าแอลกอฮอล์ที่กินได้แต่มันกินไม่ได้
มันมีอีกแบบหนึ่งที่กินได้
ไม่กินตอนเนี้ยไม่ได้ครับ เพราะว่า
อืมเหม็นเลยแอลกอฮอล์อ่ะอืม
มันเข้มข้นเกินไป
เหรอคะ
อืม
ใช่
ตอนตอนที่ยังไม่ต้มมากินได้
เออ มันกินในห้องวิทย์ไม่ได้ค่ะ อันนั้นเป็นแอลกอฮอล์ที่เขาไม่ผสมแล้ว
เหม็นอ่ะ
ถ้าลงไปเรื่อยๆก็คือมันจะเป็นเหล้าเลย
อ่ะ สีอันไหนเข้มกว่ากัน อันไหนเข้มกว่ากัน
ค่ะพี่อ้ำถือว่าพี่อ้ำถือว่าเข้มกว่า
เอออ่ะ มา ลองหยดไอโอดีนดูสิ
นี่คือความเข้ม
เดี๋ยวนะ มา
ครูบอกขอโย
คุณนัทมูฟอันนี้ก่อนเดี๋ยวพวกเราทำแบบ
นี่ก็เหมือนซอสของเจียว อ้ำหยดแก้วหนึ่งพอหยดแก้ว
อ่ะ ลองหยดดูสิ
ใหม่
หยดลงไปที่ใบดูซิว่ามันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
นี่ อ้ำขอหยดด้วย
เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ
ไม่เลย
ดูดีๆ
ไม่เคย
อ่ะ ลองหยอดที่ใบอื่นดูสิ
ได้ผลไหมเนี่ย
อ่ะหยดดูสิ ได้ผลค่ะ ได้ผล อ่ะ หยอดลงไปยัง อ่ะ หยดสิ
ควรเกิดอะไรมันไม่เกิด
อ๋อมันไม่ออกจากใบไงใช่ไหมครู
เกิด เกิด เกิด
อ๋อมันไม่กระจาย
ไม่ใช่ว่าไม่กระจายค่ะ
น้ำมันไม่ออกจากใบครู
มันไม่ออกจากใบอะไร
มันก็ออกมาแล้ว
นี่คุณนัทเกาะให้พวกเราดู ทำไมคุณนัทถึงบอกว่าเกิด อ่ะ พวกเราดูนะคะ ว่าพอเราหยดไปแล้ว
มันไม่จะกรอบเหรอคะ
เห็นเป็นสีม่วงๆอยู่ไหม
เห็นค่ะ
เออ เห็นสีม่วงๆน้อยๆไหม
เห็นค่ะแต่หน่วยเล็กๆอ่ะ
อ่ะแต่ละใบ อ่ะ มาดูอันนี้สิ
ว่าแล้วไง
อันนี้มีสีม่วงๆอยู่ไหม
ไม่
มีไหม ดูดีๆก่อนมีไหม
ไม่
มีไหม
ไม่ค่อยมีเลยครับมีนิดนิดอะครับ
มีแค่ตรงลายเนี่ย
อ่ะเออมันมีแต่มันมีอยู่ถูกไหมอ่ะอันนี้อ่ะ
แต่อันนี้มีเยอะ
มี
อันนี้ชัดเลยอ่ะ
นะครับ
มีครับมีครับ
เห็นอันนี้ไหมอันนี้ชัดเลยอ่ะ
ครับ
เป็นสีม่วงไหม
ม่วงครับ
เนี่ยเป็นสีม่วงไหม
นี่ก็ใช้อยู่นะคะครู
อ่ะอันนี้ชัดเลยดูซิเป็นสีม่วงไหม
มันน่าจะหยดหยดอันนี้เยอะ
เป็นสีม่วงเห็นปะมันเป็นสีม่วงเป็น
น่าจะเอากล้องจุลทรรศน์มา
เออ อ่ะดูใบอันนี้สิอันนี้เป็นสีม่วงไหม อันนี้ไม่ค่อยเห็นชัดเนอะต้นหญ้าไม่ค่อยเห็นชัด
เฮ้ยแต่ข้างล่างตรงนี้เห็นชัดเลยครับ
เออ แต่มันมีสีม่วงอยู่บางจุดเห็นปะ
ผมเห็นสีม่วงครับ
อ่ะพอแล้วพอแล้วหยุดเลิกหยุดเล่น อ่ะมันเห็นเป็นสีม่วงๆใช่ไหมคะ
คุณครับ
พอแล้วพอแล้วค่ะอ่ะ
หยดเล่นเลย
อ่ะเห็นเห็นเป็นสีม่วงๆใช่ไหม เพราะอะไรอ่ะ ตอนแรกใบยังเป็นสีเขียวอยู่เลยทำไมอันนี้เป็นสีม่วง
อ่าไม่รู้
อ๋อเพราะไม่รู้อ่ะไปบันทึกผลการทดลองก่อนเร็ว
แอลกอฮอล์มันเต็ม
กลับเข้าที่เลยค่ะ กลับเข้าที่
แล้ว
กลับเข้าที่มาบันทึกผลการทดลองของเราก่อน ในใบงานของคุณนะ มีหยดไอโอดีนลงบนแป้งมันใช่ไหม
ครูครับครูบอกจะเพิ่มให้อันนึงอ่ะครู
สิ่งที่สังเกตเห็น อ่ะเดี๋ยวคุณนัทไปเขียนให้นะคะ อ่ะสิ่งที่สังเกตเห็นได้คืออะไร แป้งมัน แป้งมัน หยดแล้วเป็นสีอะไร
แป้งมันเหลือแล้วเป็นสีม่วง
มันเป็นสี
เออแป้งมันหยดแล้วเป็นสีม่วงเข้มจำได้ไหม
เข้ม จำได้
อันนี้ใช่ไหมหยดแล้วเป็นสีม่วงเข้มปะ
ครับเป็น
อ่า เป็นสีม่วงเข้ม และอีกอันนึงอ่ะแป้งฝุ่น
แป้งฝุ่นกับตัวกลางแต่ไม่เปลี่ยนสี
อ่า แป้งตัวแป้งฝุ่นเกาะตัวกันแต่ไม่เปลี่ยนสีอ่ะบันทึกการทดลองลงไปเลยค่ะ ทีนี้ถ้าใครทำเสร็จแล้วทั้งสามใบจะสรุปผลการทดลองได้ไหม ว่าสรุปแล้วใบไหนเกิดสีม่วงใบไหนไม่เกิดสีม่วงบ้างสรุปได้ไหมคะ
คาดัดเกิดมากที่สุด
อ่ะสรุปเลย เอาตามที่เราเข้าใจค่ะสรุปสรุปผลการทดลองจากที่เราทำการทดลองไป จะเป็นตัววัดเราว่าเราเข้าใจการทดลองครั้งนี้ไหม
นี่ไงสรุปผลการทดลองอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วอ่ะ คุณนัทจะมาสรุปให้พวกเราฟังอีกทีนึงเนาะว่าวันนี้พวกเราเรียนแล้วพวกเราได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง เขาบอกว่าใบพืชเนี่ยมันจะทำหน้าที่อะไร
ลำเลียง
ทำหน้าที่อะไรนะ
สร้างคลอโรฟิล
มีสร้างคลอโรฟิลล์จากสีเขียวที่เราเห็นใช่ไหมจากการสกัดออกมาคือสร้างคลอโรฟิลล์ก็คือสร้างอาหารให้กับพืชนั่นแหละค่ะ เป็นตัวสร้างอาหารให้กับพืช เออ มันสร้างอาหารให้กับพืชเพราะว่าพืชเนี่ยใช้อาหารตรงเนี้ยในการเจริญเติบโตของมัน คือมันลำเลียงสารต่างๆเข้ามาสู่รากแล้ว แล้วมันยังมีใบพืชเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวที่ช่วยให้อาหารกับมันด้วย ซึ่งสิ่งที่พืชสร้างขึ้นไอโอดีนทดสอบอะไรนะ ไอโอดีนทดสอบอะไรนะ ทดสอบอะไรนะไอโอดีน ทดสอบแป้งถูกป่ะ เออ ไอโอดีนทดสอบแป้ง เพราะฉะนั้นใบพืชที่เราเอามาทำการทดลองมันมีแป้งมันมีการสังเคราะห์แสงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการสังเคราะห์แสงนี้ก็จะทำให้เกิดแป้งขึ้นด้วยนะคะ ในตรงนี้ อ่ะ เสร็จไหมคะใบงาน
เสร็จค่ะ
เสร็จแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวรวบรวมส่งเนาะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าคุณนัทจะมาสอนเรื่องการสังเคราะห์แสงอีกนิดนึง แล้วก็จะต่อด้วย รื่องของดอกต่อเลยนะคะ อ่ะใครเสร็จแล้วมาส่งใบงานได้เลยค่ะ